แอะมือใหม่ คุณกำลังกรีดไพ่กันแบบนี้หรือเปล่า ใครกรีดไพ่แบบนี้อยู่สารภาพมาซะดีๆไอ้ท่ากรีดไพ่นี้เนี่ยเขาเรียกว่า Riffle Shuffle อย่างแรกให้คุณจับไพ่ในลักษณะนี้แบบนี้ เขาเรียกว่า Widow Grip การวางนิ้วมือจะเป็นแบบนี้ กลางนางก้อยอยู่ข้างบน โป้งอยู่ด้านล่าง แล้วก็นิ้วชี้งอเข้ามาแบบนี้ ขั้นแรกเลยเนี่ยให้คุณฝึกแบบนี้ กรีดแบบนี้ก่อน เห็นไหมวิธีการกรีดกลางนางก้อยล็อก นิ้วโป้งเป็นตัวกรีด เห็นไหมแล้วก็นิ้วชี้เป็นตัวกดให้ไพ่มันงอลงแบบนี้ ลักษณะนี้ ฝึกกรีดแบบนี้ให้ได้ทีละหนึ่งใบแบบนี้ พอคุณกรีดข้างนี้คล่องเนี่ยให้เปลี่ยนมาฝึกกรีดข้างนี้ต่อ พอคุณกรีดคล่องทั้งสองข้างแล้วเนี่ยให้ใช้ข้างหนึ่งเนี่ยกรีดไพ่แบบนี้ ให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งกะเอาจากนั้นใช้นิ้วกลางนางก้อยของฝั่งนี้เนี่ยยกแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ใช้อีกมืออีกฝั่งหนึ่งรองไว้ พร้อมกับงอนิ้วชี้เข้าไปแบบนี้ จะได้ในลักษณะนี้เป็น widow grip ทั้งสองข้าง แล้วก็เคาะให้มันเท่ากัน แบบนี้ จากนั้นกรีดไพ่เข้าหากัน แบบนี้ พอคุณฝึกแบบนี้คล่อง เรามาฝึกต่อในท่านี้ ท่านี้ก็ไม่ยาก พอคุณได้แบบนี้แล้ว นิ้วชี้ของคุณจะอยู่แบบนี้ ให้คุณนำนิ้วชี้ทั้งสอง มาไว้ข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็งอโดยใช้มือทั้งสองเนี่ย งอเข้าแบบนี้ จากนั้นนิ้วกลางนางก้อยที่ล็อกข้างล่างอยู่ ให้ปล่อยแบบนี้ พร้อมกับค่อยๆคลายมือออกแบบนี้ ในลักษณะนี้ คุณก็จะได้ท่าเท่ๆในการกรีดไพ่แบบนี้ ลองไปฝึกกันดูนะครับ